ครับผมจ๊ะเอ๋มือหนึ่ง วันนี้สั่งจอมาเปลี่ยนเองครั้งแรกนะครับ นี่ จอ 230นะได้อะไรบ้างก็ได้ฟิล์มกระจก มีฟิล์มกระจกมีหน้าจอ ฟิล์มกระจกนะครับ หน้าจอ นี่ ลองดูเปลี่ยนเองจะได้ไหม นี่ หน้าจอ ถ้าจ้างเขาเปลี่ยนก็ 1,000 นะครับแตก2ครั้งแล้ว ของลูก นี่ประมาณนี้ Oppo 2020 นะครับ แตกบ่อยเหลือเกิน นี่ครับก็มีไขควงอุปกรณ์นะครับ ไขควงแฉก2ตัว นี่ตัวนี้ตัวดึงครับตัวดึงจุบดึงไม่ได้ใช้นี่ตัวแงะ งัดแงะ กาวครับกาว ทา ไขควงแฉก2ตัวแล้วก็ ดอกจัน1ตัว3ตัวนะครับที่แถมมา ในกล่อง ปิกกีตาร์ดีกีตาร์ได้ไม่งัดแงะครับไม่งัดแงะ ก็ประมาณนี้ครับ230นะครับนี่ หมดนี่เลย ได้หมดนี้ เปลี่ยนหน้าจอเอง230จะได้ไหมมารอดูกันนี่ตอนนี้แกะออกมาแล้วครับ ได้แกะที่ ฝาหลังแล้วก็ที่ครอบแบตออกมาแล้วครับหมุนน็อตออกมา ก็ประมาณนี้นะครับจะเห็นแบตนะครับ ฝาหลังครอบก็แงะออกมา มีดูลงไว้ใน YouTube อยู่ นะครับ นี่ ที่ครอบแบต นี่ครับนี่ตรงนี้เป็น ช็อกเก็ตนะครับช็อกเก็ตแบตกับจอครับตรงกลางไม่ต้องไปดึงออกนะครับ แต่ก่อนอื่นต้อง ลองจอก่อนนะครับเขามีประกันนะครับถ้าจอไม่ติดก็ส่งคืนได้นะครับ แต่ห้ามแกะฟิล์มแกะ กาวอะไรอย่าเพิ่งไปแกะนะครับต้องลองจอก่อนนะครับ ลองจอก่อน นี่ครับเสียบจอเข้าไปตรงนี้ค่อยเสียบแบตนะครับ ค่อยเสียบแบตแล้วก็เปิดดูนะครับเปิดดูว่าจอใช้งานได้ไหม นี่ครับ แตกบ่อยแตก2ครั้งแล้วครับ ครั้งละ1,000นะ ครั้งนี้230นะ มาดูจะได้ไหม ลงให้ดูจนจบเลย ครับผม